ดีค่ะ วันนี้เรามารับพรจากไพ่พระพิฆเนศด้วยกันนะคะ พลังงานใบแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าคุณจะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่รักของคนทั่วไป ช่วงนี้ทำอะไรจะมีความโดดเด่นได้รับเมตตานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณจะมีไอเดียความคิดสติปัญญา อะไรที่คุณคิด อะไรที่คุณจะลงมือทำ จะมีคนสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เหมือนตัวคุณเองก็เป็นลักษณะของการเกิดใหม่ หรือเป็นลักษณะของการคิดไอเดีย หรือมีการจัดการกับตัวเองแบบเป็นคนใหม่ให้มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการเจริญเติบโตในอีกขั้นตอนหนึ่งของตัวคุณ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นการที่จัดการกับพลังงานอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ ให้มันมีพลังที่แบบว่าเข้มแข็งแล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจ คุณจะได้รับพรที่ดีจากท่านอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะ การที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คลิปนี้จะเป็นการยืนยันว่าความสำเร็จนะโอกาสหรือหนทางต่างๆนะคะ ที่คุณปรารถนาสามารถอธิษฐานหรือขอพรกับท่านได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การกลับมาสู่การทำสมาธิ การกลับมาสู่การใกล้ชิด ในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ หรือการแบบทำสมาธิจะช่วยทำให้คุณสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานของครูบาอาจารย์ได้ และก็รวมถึงจะทำให้คุณมีสติปัญญาความรู้ความสามารถในทิศทางต่างๆที่คุณกำลังตั้งใจได้ดีอย่างมากเลยค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ ในช่วงนี้เราอาจจะต้องกลับมาเติมเต็มรื้อฟื้นความรู้เก่าๆ หรือมีการเตรียมความพร้อมให้มีความมั่นอกมั่นใจ หรือให้มีความมั่นคงกับสิ่งที่เรากำลังจะทำค่ะ เราจะได้รับสติปัญญาความรู้ความสามารถ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสูตร บางคนอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนตารางเวลา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนี้คุณกำลังจะทำท้ายสุดแล้วจะทำให้คุณเดินได้อย่างแข็งแรงและก็มั่นคงค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ เขาบอกว่าอย่าลืมที่จะเติมเต็มความสุข แล้วก็ก้าวต่อไปด้วยความรู้สึกสบายใจ แสงสว่างในจิตใจของตัวคุณนะคะ คือพลังงานที่ดีมากๆ หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสุขนะคะ แล้วก็รอยยิ้มจะทำให้คุณได้พบความสำเร็จและที่สำคัญนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมองท่านหรือสัมผัสถึงพลังแห่งความเมตตาและพลังแห่งความรักของท่านค่ะ และใบสุดท้ายนะคะบอกว่าจากนี้ไปนะคะ อะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณจะลงมือทำนะ ได้เวลาแห่งการปลดปล่อยศักยภาพความสามารถของตัวคุณออกมาแล้วค่ะ อะไรที่คุณคิดนะคะ อะไรที่คุณปรารถนาให้คุณดำเนินการอธิษฐานขอพรกับท่าน คุณจะได้รับพลังงานดีๆในการเปิดทิศเปิดทางและลงมือทำอย่างมีความสุขตั้งอกตั้งใจค่ะ รับรองเลยค่ะว่าพรนี้ของคุณนะคะ จะทำให้คุณก้าวต่อไปอย่างสบายใจมีความสุข มีสติปัญญา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท และรวมถึงจะนำทางคุณกลับมาให้ได้พบกับการที่เรียกว่าทำใจให้สบาย มีการปล่อยวาง แล้วก็มีพลังของความสำเร็จอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ ขอพรขององค์พระพิฆเนศสถิตกับคุณนะคะ ในทุกๆคำอธิษฐานค่ะ น้อมรับคำทำนายนี้นะคะ ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่าน้อมรับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ